มาก ก็จะมีคนถวายสังฆทานเยอะเป็นพิเศษ อย่างเช่นปีที่น้ำจะท่วมโลกอะไรช่วงนั้นที่ กลัวตายกัน แต่พอพ้นเขตนั้นมาปุ๊บพอขึ้นปีใหม่เงียบเลย นะความกลัวตายมันลดลง อันคนทั่วไปก็จะ ทำบุญในลักษณะเพราะว่า นะกลัวจะประสบเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีอย่างหนึ่ง ก็มาทำบุญกัน นะหรือเพื่อที่จะได้ ค้าขายดี เพื่อให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจนะเห็นมีหลายคนก็โผล่มาทำบุญเหมือนกัน นะ มีน้อยรายที่เข้ามาทำบุญเพราะว่าอยากทำเฉยๆไม่มีอะไร อันนี้มีน้อยนะส่วนหนึ่งก็ทำบุญวันเกิด นะปีหนึ่งก็โผล่วัดทีหนึ่งก็ยังดี นะ แต่จะทำเพราะเหตุอะไรก็แล้วแต่นะ มันดีทั้งนั้นปัญหาคือทำบุญแล้วมันได้บุญหรือเปล่าแค่นั้น หรือทำบุญด้วยความโลภ ทำบุญด้วยตัณหาหรือทำบุญเพราะใจมันเป็นบุญจริงๆทีนี้บุญข้างนอกอย่างเงี้ย ทำได้ง่าย ขอให้เพียงมี วัตถุสิ่งของที่จะถวายมี ปฏิคาหกผู้รับ นะมีทานบดีผู้ให้นะ นะครบสามส่วนนี้แล้วเนี่ย การทำบุญ ก็ทำได้ นะทำได้โดยง่ายแต่ปัญหาก็คือ ไอ้บุญชนิดนี้เป็นบุญที่หยาบๆนะเป็นบุญหยาบ นะเพราะอะไรเพราะส่วนมากก็หวังผลอย่างที่กล่าวแล้ว คือหวังที่จะ ได้จะดีจะมีจะเป็นอะไรเงี้ย ตามเรื่อง ไอ้ส่วนบุญที่มันทำได้ง่ายกว่านั้นอีก นะ แล้วไม่จำเป็นต้องมีปฏิคาหกผู้รับ ไม่จำเป็นต้องมีวัตถุสิ่งของ นะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีผู้ให้ นะก็มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือการเจริญ กรรมฐาน นะเพียงมีความเพียรความอดทนมานะบักบั่น นะแล้วก็สามารถที่ทำบุญชนิดนี้ได้ละนะบุญชนิดนี้พระเจ้าสรรเสริญ นะเรียกว่าปฏิบัติบูชา ส่วนบุญที่เป็นวัตถุสิ่งของนั้นเรียกว่าอามิสบูชา คือการบูชาพระเจ้าด้วยวัตถุสิ่งของ นะส่วนการปฏิบัติบูชานั้นเป็นการบูชาด้วยการลงมือปฏิบัติตามคำสอน ในฆราวาสญาติโยมทั่วไปในการที่จะลงมือปฏิบัติก็เป็นเรื่องยุ่งยากเพราะว่ามีภาระ หน้าที่การงานครอบครัวที่จะต้องดูแล นะแต่ว่าพระเรานี่ สามารถที่จะปฏิบัติบูชาได้เลย นะแล้วสามารถที่จะปฏิบัติบูชาได้ทุกอิริยาบถซะด้วยนะมันเป็นเรื่องดีอย่างนั้นทุกกิจกรรมของชีวิตพระนี่เป็นเรื่องของการปฏิบัติบูชาได้หมด อย่างเช่นเวลาที่จะขบจะฉันก็มีสติระลึกรู้ในขณะที่เคี้ยวที่กลืน นะที่อ้าที่ใส่ที่เคี้ยวที่กลืนอะไรเงี้ย นะ ระลึกรู้ทุกทุกคำข้าว นะ ไม่ได้กินด้วย นะ การขาดสตินะหรือกินด้วยอำนาจของตัณหาราคะอะไรทั้งหลายอันนี้ก็ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติธรรมการจะห่มจีวรนะรู้ขณะที่ ยกแขนขณะที่ม้วนจีวรขณะที่พาด จีวรอะไรเงี้ย นะขณะที่มีสติระลึกรู้อยู่นั้นนะก็ชื่อว่า กำลังได้ทำบุญให้กับตัวเองละ นะในขณะที่จะใช้สอยเสนาสนะนะ นะใช้เพื่ออะไรเพื่อที่ให้มันนอนหลับสนุกสนาน หรือเพื่อ ว่าให้ร่างกายได้สักแต่ว่าพักผ่อน ป้องกันความหนาวความร้อน เหลือบยุงลมแดดอะไรเงี้ยนะ หรือเพื่อที่จะอวดคนอื่นว่า กุฏิเราสวยกว่ากุฏิคนอื่นเขา ฉันสร้างกุฏิได้สวยกว่าวัดอื่นอะไรงั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะหรือ การ ขบฉันยา รักษาโรคทั้งหลาย นะก็ฉันเพื่อที่จะให้ นะอาพาธทั้งหลายหรือความเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหลายนี่มันระงับดับไปชั่วคราว นะไม่ใช่เพื่อที่จะให้มันกินแล้วมันจะสวยจะหล่อกว่าเดิม นะจะได้มีกำลังแข็งแรงเอาไว้อวดคนอื่นเขาไม่ใช่อย่างนั้น นะอันนั้นไอ้หลักการง่ายชนิดนี้เป็นหลักการในการประพฤติปฏิบัติในกิจวัตรประจำวัน ของเราได้เลย นะ ถ้าเราไปดูใน สัมปชัญญะปัปพะก็จะเห็นว่าพุทธเจ้าใช้คำว่า จะก้มจะเหยียดจะคู้จะเงย นะ ก็มีสติระลึกรู้ในอิริยาบถ ย่อยอิริยาบถใหญ่ทั้งหลายจะยืนเดินนั่งนอนอะไรก็แล้วแต่ มีสติระลึกได้นะไอ้การระลึกรู้แบบนี้แหละเป็นการปฏิบัติบูชา นะเพราะฉะนั้นทุกก้าวย่างนี่มันเป็นบุญได้ทั้งหมด มันเป็นการ นะปฏิบัติบูชาพระเจ้าได้ทั้งหมดถ้าเราขอเพียงอย่างเดียวก็คือมีสติระลึกรู้แล้วจงให้ความสำคัญ นะจงให้ความสำคัญกับการกระทำอย่างเงี้ยมากกว่าอย่างอื่นเป็นธุระที่พระเจ้า ให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะ ทั้งเรื่องของ นะคันธธุระวิปัสสนาธุระนะ อย่างที่กล่าวแล้วนะตั้งแต่เมื่อเช้า นะศึกษาเราเรียนให้เข้าใจหลักวิชาการทางพุทธศาสนาไม่พอยังต้องเอาหลักที่เรียนรู้เข้าใจแล้วเนี่ยมาลงมือประพฤติปฏิบัติด้วย นะจึงจะชื่อว่าทำธุระทั้งสองอย่างในพระพุทธศาสนาได้อย่างสมบูรณ์ นะไม่ใช่สมบูรณ์อย่างเดียวสมดุลนี่ต่างหาก นะงั้นถ้าเราสามารถทำงี้ได้ก็ชื่อว่า บวชมาไม่เสียเปล่า นี่โยมที่มีโอกาสได้เข้าวัดอยู่บ่อยๆก็ศึกษาให้เข้าใจ ส่วนมากโยมนี่ไม่ค่อยจะเข้าใจ ในสิ่งที่พระเจ้าสอนแล้วฟังเขาว่า นะอาจารย์ครูบาอาจารย์องค์นั้นเทศอย่างนั้นองค์นี้เทศอย่างนี้ฟังเขาว่ามา โดยที่ไม่รู้ว่าพระเจ้าเทศอะไรไว้สอนอะไรไว้จริงๆ เนี่ยนี่คือจุดบอด นะ แม้กระทั่งพระเองก็ไม่เรียนรู้นะจะว่าแต่โยมเลยพระก็ไม่เรียนรู้ยิ่งมีเวลาบวชน้อยแทบไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย นะกินกินนอนนอนเล่นเล่นไปพอหมดเวลาบวชแค่นั้นเอง ก็เลยเสียประโยชน์จากการบวช ของตนเอง แต่เพราะนะพระสงฆ์นี่เป็น บุรุษเพศนะ นะเป็นอุดมเพศนะ นะเป็นเพศที่สามารถที่จะ ออกบวชที่จะประพฤติปฏิบัติได้ง่ายกว่า กว่า อิตถีภาวะทั้งหลายเนี่ยกว่าสตรีเพศทั้งหลายเนี่ย นะจะไปที่ไหนก็สะดวกสบายญาติโยมให้ความเคารพนับถือให้ความยอมรับมากกว่าผู้หญิง ตอนนี้พระผู้หญิงในเมืองไทยก็มีที่เรียกว่าภิกษุณีเนี่ยแม้จะไม่ได้รับการยอมรับจากคณะสงฆ์ส่วนใหญ่ก็ตาม นะแต่ว่าไปไหนก็ลำบากเพราะว่า โยมก็ไม่ค่อยได้เคยพบเคยเห็นเท่าไหร่การยอมรับก็ไม่ค่อยจะมีจะบวชเป็นแม่ชี คนก็ว่าอกหักแล้วมั้งนึกมาบวช อะไรเงี้ยแต่พอเป็นพระคนไม่ว่าอะไร นะผู้ชายบวชพระนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติในสังคมไทย นะเพราะเมื่อเรามีโอกาสนี้มันมันง่ายจะตายนะตื่นเช้าอุ้มบาตรออกไป รับอาหารชาวบ้านชาวบ้านก็เลี้ยงดูอย่างดีอุปถัมภ์ อุปถัมภ์บำรุงอย่างดี นะถ้าเราเอาโอกาสเนี่ยเป็นโอกาสในการที่จะฝึกฝนตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายมาก ถ้าต้องไปทำมาหากินด้วย นะเวลาที่จะมาปฏิบัติเนี่ยคงยากปัญหาก็คือ นะเราใช้เวลาในชีวิต ทั้งหมดตลอดช่วงของการเป็นพระเนี่ยทำอะไรอยู่แค่นั้นเอง นะ ทำอะไรอยู่ทำธุระในพุทธศาสนาอยู่หรือเปล่า นะถ้าไม่ใช่ก็ต้องเตือนตัวเองอยู่บ่อยๆว่า นะในฐานะที่เราเป็นพระเนี่ย เรากำลังทำอะไรเป็นการปฏิบัติบูชาพระเจ้าอยู่บ้าง ทั้งคันธะทั้งวิปัสสนาเนี่ย นะทำครบหรือยัง นะคันธะก็ไม่เรียนรู้วิปัสสนาก็ไม่รู้เรื่อง ก็จบเฮไม่ได้ทำหน้าที่ของพุทธบุตร นะเท่าที่ควรก็สักแต่ว่าอาศัยศาสนาหากินไปวันๆหนึ่ง ให้ชาวบ้านเขาเลี้ยงไปวันๆหนึ่งมีแต่ยูนิฟอร์มมีแต่เปลือกข้างนอกหาแก่นแกนอะไรไม่เจอสักอย่าง อย่างนี้ก็เสียประโยชน์ นะ อันอดทนเข้าไว้ฝึกฝนเข้าไว้แล้วนึกถึงพระเจ้า นะพระเจ้าบำเพ็ญบารมีเสียสงไขยแสนกัป ยังไม่พอ นะพระชาติสุดท้ายก็ยังต้องมา ทดสอบทดลองทุกข์ทรมานอยู่ตั้งหกปีนะ นะสารพัดความทุกข์ยากลำบากทั้งหลายที่ ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนในสมัยที่เป็น นะฆราวาสก็มาทดลองทำทั้งหมดที่นักบวชยุคนั้นเขาทำกัน นะเอาชีวิตเข้าไปทดสอบทดลอง จนในที่สุดก็เข้าใจกฎเกณฑ์ธรรมชาติขึ้นมานะตรัสรู้ขึ้นมาได้แล้วก็นำเอาสิ่งที่ค้นพบ กฎเกณฑ์ทั้งหลายตามธรรมชาติเนี่ยมาสั่งสอน นะพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย นะแล้วก็ไม่ได้แปลว่าจะสั่งสอนได้ทั้งหมดนะ บางคนแม้จะบ้านอยู่หน้าวัดเดินสวนกับพระเจ้าตอนบิณฑบาตอยู่ทุกวันก็ใช่ว่าจะ ยอมรับนับถือพุทธศาสนานะนะบางคนก็ตำหนิด่าว่า นะใกล้เกลือกินด่างอยู่แค่นั้น นะบางคนเป็นอย่างนั้น ไม่ต้องพูดถึงอะไรมากแล้วพวกเราพุทธศาสนาเกิดมา สองพันห้าร้อย กว่าปีพวกเราไปอยู่ที่ไหนกันมา ทำไมเพิ่งโผล่มาชาตินี้ นะมาบวชแล้วก็ยังไม่ค่อยจะตั้งอกตั้งใจอะไรสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะหรือเข้าวัดมาปฏิบัติแล้วก็ยังไม่ค่อยจะใส่ใจสนใจสักเท่าไหร่เราไปอยู่ไหนกันมานะมาถึงบัดนี้แล้วก็ยังงงๆอยู่เหมือนเดิม ยังขี้เกียจอยู่เหมือนเดิม ยังใช้ไม่ได้อยู่เหมือนเดิมยังไม่มั่นคงเพียงพอนะ นะเดี๋ยวขยันเดี๋ยวขี้เกียจอยู่กันนะวิ่งตามกิเลสอยู่ตะวีทั้งวี่ทั้งวันนี้นะ นะแล้วแล้วเมื่อไหร่เราจะเข้าใจสิ่งพระเจ้าสอน นะเราจะรออีกกี่ชาติ นี่ สองพันห้าร้อย กว่าปีนี่ตายเกิดมากี่ชาติแล้วก็ไม่รู้ เราจะรออีกกี่ชาติเมื่อไหร่ ตอนนี้องคาพยพทั้งหลายอยู่ครบแล้วสติปัญญาก็ยังไม่อยู่เรี่ยวแรงกำลังก็ยังไม่อยู่ถ้ายังไม่ขยันตอนนี้เราจะขยันตอนไหน ไม่ภาคเพียรตอนนี้เราจะไปภาคเพียรตอนไหน ตอนให้แก่งอมทำอะไรไม่ได้แล้วหูตาฝ้าฟางสติปัญญาเลอะเลือนไปหมดแล้วอย่างนั้นจะไปทำอะไรได้ นะก็ต้องเตือนตัวเองให้บ่อยๆบ่อยๆนะมันจะได้มีความเพียรขึ้นมาแค่นั้นเอง นะ อ่ะสวดมนต์